ให้ไปดูเรื่อง prefix suffix จำได้ก็จะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ถ้าเกิดคุณจำได้เนาะ ถามก่อนว่า prefix กับ suffix คืออะไรเนี่ย คือในเราย้อนกันไปก่อนว่าในคำภาษาอังกฤษอะค่ะ ก็คือมันทุกคำจะมีรากของมัน ทุกคำมีราก เพราะฉะนั้น นี่คือตัวอย่างเดี๋ยวยกให้นะคะ ขอคิดแป๊บหนึ่ง marry เราใช้คำว่า marry แล้วกัน marry marry ปกติของมันแปลว่าแต่งงานเป็น verb เป็นกริยานะ ทีนี้แต่ถ้าเกิดเราเราอยากทำให้ marry เนี่ยเป็นคำนามขึ้นมาเราทำยังไง เราเปลี่ยน แล้วเราก็เติมคำว่า age ก็จะกลายเป็นคำนามไปเลย ทีเนี้ยค่ะ ก็คือตรงเนี้ยเขาเรียกว่า suffix suffix คืออ่าส่วนคำที่เพิ่มเข้ามาในคำแล้วเปลี่ยนหน้าที่ของคำนั้นๆไป อย่างเช่น ถ้า root มาเป็นคำกริยา เราเพิ่ม suffix ที่เป็นคำนามลงไปเนี่ย คำนั้นก็จะกลายเป็นคำนามทันที เพราะฉะนั้นเวลาคุณ search เรื่อง suffix เนี่ย เขาจะมี list ว่าแบบ list เนี้ยคือถ้าคำนี้ลงท้ายด้วย age เป็นคำนาม ถ้าคำนี้ลงท้ายด้วย ful เป็น adjective อย่างเนี้ยค่ะ มันจะมีประโยชน์ยังไง เราย้อนกลับไปที่โจทย์อีกรอบ โจทย์อีกรอบ เรารู้ว่า divorce ตรงเนี้ยค่ะ เป็นการหย่าเป็นคำนาม แต่ตรงเนี้ยเรารู้ว่ามันเป็น verb เพราะมันลงท้ายด้วย rse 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 เนี่ยคือถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยก็คือมันเป็น suffix ที่เป็น suffix ที่แบบว่าถ้าเราเอาเข้าไปใส่ในราก suffix เราเอาเข้าไปใส่ในรากตรงเนี้ยก็คือพูดผิดเมื่อกี้พูดผิดค่ะอ่าเรารู้ converse ตรงเนี้ยเรารู้ว่ามันเป็น root อยู่แล้ว มันเป็นราก มันไม่มีคำอะไรที่แบบว่าเพิ่มเข้ามา เพราะฉะนั้นเราสามารถตัดได้เลยค่ะ แล้วตรงนี้ awful awful ful ทุกคำที่ลงท้ายด้วยคำว่า ful คือ adjective อย่างเช่นคำว่า beauty beauty ที่แปลว่าสวยเป็นคำนาม แต่ถ้าเกิดคุณพูดว่า beautiful beautiful เป็น adjective ทันที เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็สามารถตัดได้เลย จึงทำให้เหลือข้อเนี้ยเป็น marriage marriage การแต่งงานอย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้นะคะ มันมันช่วยได้นะ อย่างเช่นเราเราพูดต่ออย่างเช่นคำว่า ful มาจาก beauty ความสวย สวย เป็น adjective หรืออย่างเช่นคำว่า weak weak ปกติอย่างนี้ค่ะ เป็น adjective ที่แปลว่าอ่อนแอ เราเติมคำว่า weakness ลงไปก็จะกลายเป็นคำนาม ก็คือก็คือเนี่ยค่ะ ก็คือตามที่แนะนำก็คือถ้าเกิดคุณเข้าไปรู้เรื่อง suffix อ่ะ มันจะมีคำพวกนี้ค่ะ ness full age อย่างเนี้ย ให้คุณจำว่าถ้าคำนี้ลงท้ายด้วยแบบนี้เป็นคำนามเป็น adjective ทันที เพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้นะคะ